สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ อู่เอ๋การยางนะครับผม รับต่อดั้มทุกชนิด รถทุกชนิดนะครับผม นี่ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันส่งงานนะครับ ส่งงานลูกค้า ให้ดูสภาพก่อนนะครับ โอ้ สวยมาก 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 รับต่อดั้มทุกชนิดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ รถ 4 ล้อถึง 10 ล้อนะครับ ดูภายในดั้มนะครับผม โอ้ จัดเรียงสวยงามนะครับ งานเนี้ยบครับ งานเนี้ยบ ไว้ใจเราได้นะครับ ใช้บริการเราไม่มีปัญหานะครับผม นะครับ เบอร์โทรนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ขายเครื่องอัดฟางด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันยกดั้มนะครับผม เสียงเงียบๆ กริบๆ เวลาเอาดั้มขึ้นสวยๆ เสียงสวยๆ ครับผม อู่เอ๋การยางนะครับ รับต่อดั้มทุกชนิด แล้วก็ขายเครื่องอัดฟางด้วย สนใจติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม รับรองไว้ใจได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ